เคยไหม นั่งคิดวนไปวนมากับเรื่องในอดีตที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว คำพูดที่เราอยากถอนคืนความผิดพลาดที่อยากย้อนเวลากลับไปแก้ หรือความเจ็บปวดที่ยังทิ่มแทงใจเราทุกครั้งที่นึกถึง บางคนใช้ชีวิตอยู่กับอดีตแบบนี้มานานหลายปี จนลืมไปว่าปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริงๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปล่อยวาง ไม่ใช่การลืมไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการยอมรับว่าบางสิ่งเราเปลี่ยนมันไม่ได้ แล้วเดินต่อไปอย่างสงบและแข็งแรงกว่าเดิม เพราะถ้าเราให้อดีตมาควบคุมปัจจุบันได้ อนาคตของเราก็จะถูกขังอยู่ในกรงเดียวกัน ทำไมเราถึงติดกับดักอดีต สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้จดจำความเจ็บปวดได้ดีกว่าความสุข มันคือกลไก survival ที่ช่วยให้เราเอาตัวรอด แต่บางครั้งก็กลายเป็นพันธนาการ เวลาที่เราคิดซ้ำๆถึงอดีต มันเหมือนเราเปิดวิดีโอบน YouTube แล้วกด replay อยู่แค่คลิปเดียว วันผ่านไปเดือนผ่านไปแต่เรายังคงติดอยู่ในลูปเดิม คำถามคือการคิดซ้ำๆนี้ช่วยอะไรเราไหม ถ้าคำตอบคือไม่แล้วทำไมเรายังทำอยู่ บางทีเราอาจแค่กลัวที่จะยอมรับความจริง กลัวว่าถ้าเราปล่อยวางแล้ว เราจะดูเหมือนไม่แคร์หรือดูเหมือนยอมแพ้ แต่ความจริงคือ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการเลือกที่จะไม่ต่อสู้กับสิ่งที่จบไปแล้ว สิ่งที่แก้ไขไม่ได้กับสิ่งที่เรียนรู้ได้ อดีตบางเรื่องมันจบแล้ว ไม่ว่าคุณจะคิดมากแค่ไหนมันก็ไม่เปลี่ยน แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือ เราจะเก็บอะไรจากเรื่องนี้ ทุกความผิดพลาดทุกความเจ็บปวด มันสอนเราเสมอ แต่บทเรียนจะไม่มีค่าเลยถ้าเราเอาแต่โทษตัวเองหรือโทษคนอื่น ลองถามตัวเองว่า เรื่องนี้สอนอะไรฉัน ฉันโตขึ้นจากเรื่องนี้ไหม ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีกฉันจะทำต่างไปจากเดิมไหม ถ้าคุณตอบได้นั่นคือคุณไม่เสียเวลากับอดีตแล้ว คุณแค่ใช้มันเป็นบทเรียน วิธีฝึกปล่อยวางแบบสโตอิก นักปรัชญาสโตอิกสอนไว้ว่า เราควบคุมไม่ได้ทุกสิ่งแต่เราควบคุมความคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นได้ นี่คือวิธีปฏิบัติแบบสโตอิกที่จะช่วยคุณปล่อยวาง 1. แยกสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ วาดกระดาษแบ่ง2คอลัมน์ เขียนทุกสิ่งที่กวนใจคุณลงไป แยกมันออกมาว่าอะไรที่คุณเปลี่ยนได้ และอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้ ฝึกทิ้งสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้วโฟกัสแค่สิ่งที่คุณทำได้วันนี้ 2. ฝึกการล้างความคิดทุกเช้า ตื่นมาให้ถามตัวเอง วันนี้ฉันจะไม่ยอมให้อะไรในอดีตมาทำลายปัจจุบันของฉัน เขียนมันลงไปแล้วทิ้งมันไว้บนกระดาษ 3. เปลี่ยนคำถามจากทำไม เป็นแล้วไงต่อ แทนที่จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน ให้ถามว่าตอนนี้ฉันจะทำอะไรกับมันดี เรื่องเล่านักรบกับบาดแผล มีนักรบคนหนึ่งถูกศัตรูแทงที่ขาจนเป็นแผลเป็น ตลอดหลายปีต่อมาเขามักจะเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดนั้นให้ทุกคนฟัง จนวันหนึ่งหมอเฒ่าบอกเขาว่า แผลของคุณหายแล้ว แต่คุณยังไม่ยอมให้มันจบ บางทีเราก็เหมือนนักรบคนนั้น แผลในอดีตอาจหายแล้ว แต่เรายังเลือกที่จะเกามันทุกวัน การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราลืม แต่หมายความว่าเราไม่ยอมให้มันกำหนดเราอีกต่อไป คุณอาจเคยทำผิด คุณอาจเคยเจ็บ คุณอาจเคยเสียใจ แต่วันนี้คุณมีทางเลือก จะกอดมันไว้เป็นบาดแผล หรือจะใช้มันเป็นบทเรียน เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตคุณวัดไม่ได้จากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่วัดจากสิ่งที่คุณเลือกทำหลังจากนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าอดีตกำลังดึงคุณกลับไป ลองถามตัวเองง่ายๆว่า ถ้าอีก5 ปีมองกลับมาฉันจะยอมให้เรื่องนี้มาทำลายเวลาของฉันอีกไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่ แล้วทำไมต้องรออีก5 ปีล่ะ เริ่มปล่อยวางวันนี้เลยดีกว่า ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ Subscribe ช่องชีวิตสโตอิกเพื่อรับสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีสติและความแข็งแกร่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าให้อดีตขโมยปัจจุบันของคุณไป เพราะวันนี้คือสิ่งเดียวที่คุณมีจริงๆ